กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck Galaxy Eye Proton Dragon มั้งครับนะ ก็อย่างแรกเลยนะครับผมเพราะ deck นี้เนี่ยมันเป็นส่วนประกอบครับผมระหว่าง สอง deck ด้วยกันก็คือ Galaxy Eye Proton Dragon กับ Blue Eye White Dragon ครับ และแน่นอนนะ deck นี้มีจุดดีนะครับผมอย่างหนึ่งก็คือ หากใครเนี่ยมีการ์ดของ Galaxy Eye ไม่ครบครับผมสามารถเอาการ์ดของ Blue Eye มาเสริมเข้ามาในเล่น deck นี้ได้ และรูปแบบของ deck เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะ ไม่เสียสมดุลเท่าไหร่นะเราก็สามารถจะปรับมาครับผมมาใช้ได้หลายรูปแบบด้วยกันนะอ่ะผมขอพูดถึงความสามารถของทั้งสอง deck พร้อมๆกันแยกต่างหากก่อน และก็จะอธิบายครับผมว่าสอง deck นี้มันรวมกันและจะเกิดอะไรขึ้นนะครับขอเริ่มที่สายของโปรตอนก่อนนะ Galaxy Eye Proton Dragon ครับการ์ดใบนี้ต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือนะครับโดยการบูชิยันนะอ๋อไม่ต้องบอกว่าการ์ดใบนี้สามารถอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือโดยการบูชิยัน monster ที่มีพลังตีมากกว่า สองพัน ขึ้นไปนะครับเมื่อการ์ดใบนี้ทำการต่อสู้เราสามารถทำการเลือกเป้าหมายการ์ดที่มาต่อสู้กับการ์ดใบนี้และจากนั้นนำการ์ดใบนี้กับการ์ดที่มาต่อสู้รีมูฟออกจากเกมไปเมื่อจบ Battle Phase เราสามารถนำการ์ดใบนี้กลับเข้ามาในสนามและถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับผมอ่าการ์ดที่ถูกรีมูฟไปด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้มีเอฟเฟกต์ overlay ติดอยู่นะครับการ์ดใบนี้จะได้พลังตีเพิ่มขึ้นอ่าเม็ดละห้าร้อยนะครับก็เป็น monster ที่เอาไว้จัดการสายของ overlay โดยเฉพาะเลยนะครับ ถัดมาเรามาดู monster ของโปรตอนบ้างนะ การ์ดใบนี้การ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับ การ์ดใบนี้ต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือเท่านั้นเมื่อเราไม่มี monster ควบคุมเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ได้นะครับและถ้าเกิดเราไม่ควบคุม monster ใบอื่นเลยนะเราไม่สามารถสั่งการ์ดใบนี้โจมตีได้ครับ โอเคนะครับ ใบถัดมานะครับหากในสนามเรามีการ์ดโปรตอนอยู่เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือได้ โดยเราสามารถเอฟเฟกเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นและถ้าเกิดในสนามเรามีโปรตอนใบอื่นการ์ดใบนี้พลังตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ครับก็เป็นอีกหนึ่ง monster ที่แจกฟรีและก็เอามาเล่นคู่กับสายโปรตอนได้ดีมากครับ ถัดมานะครับ การ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้ครับผมการ์ดใบนี้ต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือเท่านั้นโดยเราต้องควบคุม monster สายโปรตอนหรือ Galaxy Eye ไอ้ Galaxy นะครับผม อ่าและถ้าเกิดเราอัญเชิญแบบพิเศษเนี่ยการ์ดใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ และถ้าเกิดเราอัญเชิญด้วยผลของอ่าอัญเชิญแบบพิเศษนะครับผมด้วยผลของการ์ดใบนี้นะเราสามารถเอาการ์ด Galaxy Eye Proton Dragon จากใน deck ขึ้นมือได้ครับและถ้าเกิดการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบส่วนประกอบในการอัญเชิญ Xyz ครับผม monster Xyz ตัวนั้นจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือ จะทำการรีมูฟ monster ทุกตัวครับผมที่ต่อสู้กับอ่าเมื่อถูกทำลายนะครับผมด้วยต่อสู้ของเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะพูดง่ายคือ Xyz Monster อ่า Xyz Monster เนี่ยไปตีใครตายขึ้นมานะครับผมก็สามารถจะรีมูฟทิ้งไปได้เลยนะ อ่าแล้วก็สุดท้ายครับผมใบนี้ครับ อ่าเราสามารถสั่งบูชิยันการ์ดใบนี้ครับผมจากนั้นอัญเชิญ monster โปรตอนเลเวลสี่จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ ก็เป็นตัว search หาโปรตอนครับ เอาละทีนี้เรามาพูดถึงสายของ Blue Eye บ้างครับ Blue Eye Alternative White Dragon นะครับการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติต้องอัญเชิญแบบพิเศษโดยการแสดงการ์ด Blue Eye White Dragon จากในมือเท่านั้นนะ และเมื่อการ์ดใบนี้ลงและการ์ดใบนี้ครับผมอยู่ในสนามเนี่ยถือว่าเป็นชื่อ Blue Eye White Dragon นะครับผมจากในสุสานหรือในสนามก็ตามนะ ในหนึ่ง turn เราสามารถเลือกเป้าหมาย monster ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบทำลายทิ้ง แต่ถ้าเกิดใช้เอฟเฟกต์นี้ turn นี้จะไม่สามารถตีได้ครับ White Stone ครับ ตอนจบ turn นะครับผมหากการ์ดใบนี้ตกสุสานนะก็เราสามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับผม Blue Eye ไว้อ่า monster ที่ติดชื่อ Blue Eye ครับผมจากใน deck เข้ามาในสนาม เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ในสุสานเอาการ์ด monster Blue Eye จากในสุสานเอากลับขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็ Spirit of White ครับ การ์ดใบนี้ถือว่าติดชื่อ Blue Eye อยู่ใน deck นะครับติดชื่อ Blue Eye นะ อ่าการ์ดใบนี้ถือว่าเป็น normal monster ครับผมในมือกับในสุสาน เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษก็ตาม เราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ดเวทมนต์กับดักในสนามฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบทำการรีมูฟครับ และใน turn ของใครก็ตามนะครับผมหากมีการ อ่า หากฝ่ายตรงข้ามควบคุม monster อยู่ เราสามารถสั่งบูชิยันการ์ดใบนี้ครับผมเพื่ออัญเชิญการ์ด Blue Eye White Dragon จากบนมือได้นะครับ อ่าแล้วก็อีกใบหนึ่งที่เป็นเวทมนต์ที่เอามาเล่นคู่กับ deck นี้ครับผมก็คือ Melody of Awakening นะครับผมก็คือทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ จากนั้นนำการ์ดมังกรสองใบครับผมที่มีพลังตีมากกว่า สามพัน และมีพลังป้องกันต่ำกว่า สองพัน จากใน deck ขึ้นมือนะครับ ซึ่งไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยมันสามารถอัญเชิญได้ทั้งหมด สาม ใบด้วยกันนะครับผมมี Galaxy Eye ครับ มี Alternative และก็ตัวของ Blue Eye นะครับอ่าดังนั้นเนี่ยตัวของ Alternative ไอไอ Melody นะครับผมก็สามารถ search การ์ดได้ค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็แน่นอนครับผมผมใช้เอฟเฟกครับผม The อ่าเป็นเอฟเฟกครับผมที่จะได้มาตั้งแต่เริ่มต้นตอนเราปลดล็อกไคโตะได้ครับผมก็คือเริ่มต้นเราจะมี Galaxy Eye จากใน deck เข้ามาอีกใน deck เพิ่มอีกหนึ่งใบ และหากเราควบคุม monster พลังตีมากกว่า สองพัน เราสามารถนำการ์ด Galaxy Eye ครับผมจากในสุสานเอากลับขึ้นมือได้นะครับ อ่ะและทีนี้ครับผมเราจะมาดูในส่วนของการ์ดกับดักครับผมตัวกับดักของเราเนี่ยก็จะใส่การ์ดกับดักที่ชาวบ้านเกลียดกันเยอะก็คือตัวของไลเกคิครับผมและก็ตามด้วยคามาคัตถามว่าค่า cost deck นี้มีมากพอไหมต้องบอกว่าเหลือเฟือนะครับผมเพราะว่าเรามีตัว Galaxy Eye ที่เอฟเฟกสามารถกลับขึ้นมาจากสุสานได้ไข่ครับผมที่สามารถจะกลับขึ้นมานะครับผมจากสุสานอ่ารีมูฟครับผมแล้วก็เอาการ์ดค่า cost ในสุสานกลับขึ้นมือได้นะครับตัวของโปรตอนที่สามารถ search หา Galaxy Eye จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับนะก็ต้องบอกเลยว่ามีค่า cost เหลือเฟือนะครับผมที่จะเอามาเล่น deck นี้ ซึ่งแน่นอนแล้วครับผมใครที่ไม่มีการ์ดตามที่ผมจัดมาตรงส่วนนี้ สามารถใส่ตัวการ์ดเสกนะครับผมคอบูอายได้นะครับผมเพื่อเอามาอัญเชิญให้มันง่ายขึ้นนะครับใบนี้นะ เพราะว่าตัวของเราเนี่ยก็สามารถจะหนักไปส่วนของการจัด deck ของบูอายได้ ทีนี้เรามาดู Extra Deck กันบ้างนะครับผม Extra Deck ก็จะมาเป็นธีมของ Blue Eye นะครับผมก็จะมีตัวของ Blue Eye Spirit Dragon Vermilion Dragon นะครับผม Amanes นะ แล้วก็ตัวของ Azulane นะครับ อันนี้ก็คือสายของ Exit ครับผม Blue Eye นะ เพราะว่าเราเนี่ย deck ของโปรตอนส่วนใหญ่จะสังกัดเป็นอัญเชิญ monster แบบพิเศษค่อนข้างจะถือว่าเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราอัญเชิญ monster แบบพิเศษขึ้นมาปุ๊บนะครับผมเราก็สามารถอัญเชิญไข่ของ Blue Eye เพื่ออัญเชิญในส่วนของอามาเนสก็ได้นะ พูดง่ายก็คือเราก็เล่นได้หลายรูปแบบมากขึ้น ในส่วนของ Exit ครับผมมันจะมี Exit Rank แปดอีกหนึ่งใบที่ผมยังเปิดไม่ได้นะ ก็แนะนำให้ใส่ Exit Rank แปด มาเพิ่มได้เติมเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตัวสำคัญจริงก็จะมีตัวของ Lord Galaxy นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ต้องอัญเชิญโดยการใช้ Level สี่ โปรตอน สอง ใบนะครับผมและเราก็สามารถเลือกได้เอฟเฟกต์อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดถอด Overlay หนึ่งเม็ดก็อัญเชิญ Galaxy Eye จากบนมือ แต่ถ้าเกิดถอด สอง เม็ดก็อัญเชิญ Galaxy Eye จากใน deck นะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเปิดที่ดีมากนะ เอาละครับ หลักๆของ deck เราก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับผมทีนี้เรามาดูดีกว่านะครับว่าเอาเวลาเล่นจริงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างจะสเปรย์ได้ไวมากนะ อ่ะมาดูกันนะครับ อ่ะมือขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็ลงไปนะครับผมตามด้วย search Galaxy Eye ขึ้นมือครับ จากนั้นก็อัญเชิญครับ rank สี่นะครับผม แล้วก็แน่นอนครับผมใช้เอฟเฟกต์ครับผมถอด สอง เม็ดนะครับ เรียกอัญเชิญ Galaxy Eye จากใน deck เข้ามาในสนามเลย ก็เรียกว่าเริ่มต้นสตาร์ทนี่มี monster พลังตีถึง สามพัน กับ สองพัน ในสนามนะ เรียกว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามคิวฟิลโลเนี่ยถึงตายได้สบายๆนะครับ แน่นอนครับผมเราหมอบคามาคัดอีกทีหนึ่งเพราะในมือเรามีไข่นะครับผมกับ Galaxy Eye ครับผมสามารถมีค่าคอทิ้งทั้งคู่นะ ก็ขามาคัดทิ้งซะเลยนะครับ จบ turn มี Blue Eye เข้ามาในสนามอีกทีครับ เรียกว่างานนี้รอดยากครับผม สามพัน สองพัน สามพัน ก็เรียกว่าบุกได้ไวมากครับ ตรงส่วนนี้ตรงนี้ผมใส่เสกมามาทดสอบดูนะ ก็ถือว่าเล่นได้เช่นเดียวกัน ถ้าคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ทิ้งเศษครับผมอัญเชิญ Blue Eye จากใน deck ก็ได้นะ เพียงแต่ต้องเพิ่ม Blue Eye ใน deck เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ จะเล่นง่ายขึ้นเยอะ อ่าเจอในส่วนของแบ็กวิงครับ แบ็กวิงเนี่ยผมก็บอกการ์ดกับดักสองใบเลยนะ ก็บอกทั้งไลเกคิกับไลเกคินะครับ ฝ่ายตรงข้ามลงมานะครับผมลงมาเป็นแบ็กวิงเรียบร้อย อ่า ก็ทิ้งไปนะครับ โดนครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับแซก เปิดครับ ลงมาในสนามนะแล้วก็ตีซ้ำครับ ลงมาอีกทีครับอัญเชิญเป็นอามาเนสครับ ตีเข้าไปครับ จบ turn ครับผม Spirit of White ครับรีมูฟการ์ดในสนามอ่ารีมูฟการ์ดในสนามอีกทีหนึ่ง ก็เรียกว่าเล่นได้หลายรูปแบบนะมาทาง Exit นะครับผมแล้วก็ตัวของ Synchro พร้อมกัน เอาละครับเจอบูอายนะครับ ใครเป็นเจ้าแห่งมังกรมานั่งดูครับผมสตาร์ทที่ตัวของโปรตอลิซาร์ search ขึ้นมือนะครับ ลง monster ครับสองใบ ทำการ search แกซี่ไอ และก็ต่อด้วยเอ็กซิสครับ ลงมานะครับผมถอดสองเม็ดนะครับผมดึงแกซี่ไอจากใน deck เข้ามาในสนาม และก็มอบครับผมไลเกคิหนึ่งใบนะครับเราก็มีการ์ดใช่ไหมในสนามถือว่าโอเคนะครับ เปิดตัวได้ถือว่าโอเคฝ่ายตรงข้ามลงเสกครับผม กับเมเดน เมเดนออฟไวนะครับ ลงมาแล้วนะครับ Spirit of White ครับ เราก็ไล่เกคิกครับผมทิ้งไข่เข้าไปครับ ทำลายบูอายทิ้งฝ่ายตรงข้ามครับผมสิวคายครับตีเข้ามานะตีเข้ามาครับผมรีบูฟไปคู่นะครับ เข้ามาในสนามทั้งคู่ เราก็อัญเชิญไปทีขึ้นครับผมในส่วนของบูอายไวท์ดากอนบ้างครับ อ่า เคลียร์แผงหลังก่อนครับ จั่วการ์ดมาครับผมตีเข้าไป ฝ่ายตรงข้ามครับผมสองหัวมาก็ไลเกคีครับจบเรียบร้อยฝ่ายตรงข้ามยอมทันที อ่าฮะ ถ้าถามว่าในส่วนของตัวจุดอ่อน deck นี้มีอะไรนะครับผมก็ต้องบอกว่าบางครั้ง Blue Eye หรือ Galaxy Eye มันขึ้นมาบนมือพร้อมกันนะครับผมทำให้ค่า cost ของเราเนี่ยก็ถือว่าหนักเหมือนกันก็เรียกว่าอาจจะมือเน่านะหรือไม่ก็กับดักออกมาเยอะเกินนะครับเราก็ต่อ combo กันลำบากนะแต่ deck นี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น monster ที่ค่อนข้างจะลิงก์ด้วยกันเองอยู่แล้วด้วยความสามารถในการ search หานะครับสักพักหนึ่งเนี่ยการ์ดตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะอยู่ในมือเราเต็มไปหมดเลยเพราะว่าด้วยความสามารถจากการ search หาเอา ก็เรียกว่า turn แรกนี่อัญเชิญสบายๆเต็มสนามเลยนะ ลงมานะครับ อัญเชิญ Blue Eye มานะครับ จั่วการ์ดมาลงมาครับ Galaxy Eye ขึ้นมือด้วยความสามารถพิเศษครับจากนั้นอัญเชิญ Galaxy Eye ครับ ตีซ้ำนะความจริงจะรีมูฟเนออสก็ได้ครับผมแต่ตีตีตายดีกว่านะเพราะว่าเพื่อให้ความสำคัญให้ฝ่ายตรงข้าม Destiny Draw ไม่ทำงานนะ อ่าก็เรียกว่าตีกันปุ้งปังปุ้งปังเลยนะครับ กลับมาทั้งคู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบูอายนะครับผมบูอายเอย Galaxy Eye นะครับสองตัวช่วยกันลงมาทำมาหากินนะครับถือว่าเป็นรูปแบบ deck ที่ ประสานกันได้อย่างโอเคเหมือนกันนะ เอาละครับ ลงมาครับลงไปหนึ่งใบลงไปหนึ่งใบ search หนึ่งใบเห็นไหมเล่นง่ายครับผม Exit ครับ แล้วก็แน่นอนนะครับผมดึง Galaxy Eye ครับผมจากใน deck เข้ามา อ๋ออยู่บนมือสองใบแล้ว อ่าอีกทีครับผมอาร์มาเนสครับ ดึงมาครับผม Galaxy Eye เข้ามาอีก ตีครับผม Galaxy Eye ดึงออกนะครับและ เรียบร้อย ตีครับและต่อยซ้ำอีกทีครับ เรียกว่าเรื่องบุกหนักนี่ต้องบอกให้ deck นี้เลยนะเพียงแต่ว่า deck นี้เนี่ยก็อัญเชิญ monster ไวนะครับผมการเคลียร์แผงหลังฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะเรียกว่าต้องเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าตัวของความสามารถที่เราจะเคลียร์แผงหลังได้เนี่ยเราก็มีแค่ตัวสองใบเท่านั้นก็คือตัวของเวอร์มิเลียนนะครับผมกับตัวของ Spirit of White แต่เราก็ค่อนข้างจะอัญเชิญ monster ได้ค่อนข้างจะถี่นะ Ultimate Dragon นะครับ เริ่มต้นก็มี Blue Eye Galaxy Eye นี่ อันนี้แหละครับผมคือจุดอ่อนของ deck นี้นะ มันชอบขึ้นมือนะครับ ส่วนใหญ่เราอยากจะชอบ search มากกว่า เอาละครับฝ่ายตรงข้ามก็อัญเชิญด้วย step คีโกนะครับผมก็คือตัวของ เมโลดี้ครับผมและต่อด้วย Alternative กลับด้วย Blue Eye ซึ่ง combo นี้ deck นี้เราก็มีนะครับ ลงมานะครับ ต่อด้วยไคบะแมนครับ อัญเชิญ Blue Eye ไปทีครับ Alternative ทำลายทิ้งและตีซ้ำนะครับ เราก็เอา Speed เอาไว้มาเคลียร์แผงหลังก่อน จั่วการ์ดครับ เปลี่ยนล่านะครับผมตีซ้ำนะให้ Alternative มันอยู่ในสนามไม่ได้แล้วผมก็หมอบการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบ Cosmic Cyclo นะครับผมยิงคาม่าคัททิ้งครับ จั่วการ์ดนะครับ รีบูครับเอา Blue Eye ขึ้นมือเอามาเป็นค่า cost หลักๆ แล้วก็ลงไปแล้วตีซ้ำนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็ยิง Cosmic Cyclo โดยไม่ดู life ตัวเองก็ตายซะ โอเคครับ อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะคือเราสามารถเล่นควบคู่ทั้งสองสายได้อย่างสบายใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางสายของ Blue Eye นะครับผมรวมถึงสายของ Galaxy Eye และก็เล่นได้ทั้งคู่เลยนะครับอ่ะหาการ์ดจากไหนบ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับเริ่มต้นที่ Galaxy Eye ครับผม Galaxy Eye ได้จากตัวของ Proton of Galaxy ครับผมหรือจะเปิดได้จากไคโตะก็ได้เช่นเดียวกันฮะ แล้วก็อ่าไคโตะนี่มาจาก skill นะครับผม Blue Eye Alternative ครับผมตรงส่วนนี้มันจะเป็นการ์ดแจกตอน login เข้ามาครบรอบ สี่ ปี Yu-Gi-Oh นะครับ ถัดมานะครับผมตัวของโปรตอนก็อยู่ในชุดของ Proton of Galaxy เช่นเดียวกัน ตัวของ Avenger นะครับผมอยู่ในชุดของกิจกรรมแจกไคบะไอไคโตะนะครับ อ่าตัวของ Speed of White ไอไม่ใช่ White Stone นะครับผมก็มาจาก Starter ครับผมกับชุด Lord of Shining นะครับ เปิด Starter คุ้มกว่า Speed of White ครับผมก็อยู่ในชุดของอ่า Blue Eye Evo นะครับผม Starter โปรตอนนะครับผมก็อยู่ในชุดของ Proton of Galaxy เช่นเดียวกัน โปรตอนลิซาร์ดครับตรงส่วนนี้นะก็อยู่ในชุดของ Proton of Galaxy ครับ Blue Eye นะครับผมก็หาจากไคบะนะครับผมได้มาได้เลยนะ login ก็ได้เช่นเดียวกัน Melody of Awakening ครับผม up level ไคบะครับผมก็จะได้มาแล้ว ที่เหลือก็กักกับดักสามัญนะครับผมจะใส่โซ่โซ่ก็ได้นะครับผมคาม่าคัตไลเกคิครับผมสามารถใส่ได้นะครับตรงส่วนนี้ อ่านะครับ ตรงส่วนนี้เราสามารถจะปรับเพิ่มเติมได้ครับผมโดยการใส่การ์ดของ Blue Eye เข้ามาเพิ่มเติมในกรณีที่เราไม่มีการ์ดของส่วนของโปรตอนเยอะพอนะครับก็สามารถตีมใส่ของส่วนของพวก Blue Eye ได้ทีนี้เราก็จะสามารถเล่นได้ควบคู่แล้วนะครับถ้าตัวสำคัญสำคัญนะครับผมตัวของ Lord of Galaxy นะครับผมก็อยู่ในชุดของไคโตะครับผมทำการ level up ก็จะได้เช่นเดียวกันนะ โอเคครับผมวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้ครับผม หากชอบ deck นี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปแค่นี้บ๊ายบายสวัสดีครับ